ครับ เราก็มาต่อกันในคลิปนี่แหละครับ ที่ผมมีสูตรทั้งหมด ผมเอามารวมกันนะครับแล้วหาตัวเด่นเพื่อนๆยังจำชุดนี้ได้ไหมครับ เรามาดูกันซิว่า สูตรหลัก10นะครับสูตรหลัก10สูตรที่1สูตรหลัก10สูตรที่2สูตรหลัก10สูตรที่3ว่าตัวเด่นๆของเขามีตัวอะไรบ้างและหลักหน่วยสูตร1 2 3 4มาดูครับ สูตรที่1ผมก็จะไม่ไปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าผมก็จะมาสรุปให้ดูเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นการเสียเวลานะครับ ก็คือสูตรที่1เราจะได้เป็น6 5 4 3ในหลัก10นะครับสูตร1 10หลัก10 6 5 4 3หลัก10สูตร2ก็คือ4 5 6 7หลัก10สูตร3ก็คือ2 5 1เรามาดูสิครับว่าเลขตัวไหนใน3สูตรเนี้ย เป็นตัวเด่นที่สุด เลขเด่นสุดมันก็คือเลข5ไงครับ เลขเด่นสุด5มันมีอยู่ทุกสูตรนะครับสูตร1ก็มีสูตร2ก็มีสูตร3ก็มี ก็จะกลายเป็นเลข5เป็นตัวเด่นที่สุดในสูตรหลัก10ลองลงมานะครับลองลงมาก็คือเลข4นะครับเพราะว่า4มันมีอยู่2สูตร นะครับ4ลองจาก4ก็คือ6นะครับเพราะ6มันมีอยู่2สูตร ส่วน3มีอยู่ตัวเดียว2มีอยู่ตัวเดียว นะครับ1ก็มีอยู่ตัวเดียว ก็จะกลายเป็นว่าเด่นสุดของหลัก10ก็คือ5รองก็คือ4แล้วก็6นะครับ ส่วนหลักหน่วยจาก4สูตรนะครับ สูตรที่1ก็จะได้แค่1 2 3 3ตัวนะครับ สูตรที่2ก็จะได้เป็น1 3 5สูตรที่3ก็คือ7 4 7 3 4 5สูตรที่4ก็คือ0 3 2 8เด่นสุดครับเด่นสุดมันคือเลข3นะครับ เลข3มีถึง4สูตร จะกลายเป็นเลขเด่นสุดในหลักหน่วยนะครับคือเลข3ลองลงมาก็คือเลข1 2 5เพราะ1 2 5มันมี1มี3สูตรนะครับ2ก็มี3สูตร5ก็มี3สูตรจะกลายเป็นว่ารองก็คือ1 2 5มาจับชุดกันเลยครับจับชุดกัน <coughs> สรุปนะครับ หลัก10เด่นสุดคือ5รอง4แล้วก็6หลักหน่วยเด่นสุดก็คือ3รองลงมาก็คือ1 2 5จับชุดกันแล้วได้ทั้งหมด12ตัวนะครับ ก็คือ53 51 52แล้วก็55 43 41 42 45 63 61 62และ65 12ตัวนะครับ12ตัว จะเป็นตัวเด่น2ตัวบนของงวดถัดไปนะครับสำหรับสูตรนี้ ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรวมสูตรได้เลยครับ ต่อกันเลยครับต่อกันเลย ผมไม่ทำย้อนหลังให้ดูแล้วนะครับ ผมไม่เอาสูตร การคำนวณหลักร้อยมาให้ดูแล้วครับผมก็เลยสรุปมาให้เพื่อนๆเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ช้าไป จาก การคำนวณหลักร้อยนะครับสูตรที่1ก็จะได้เป็น1987สูตร2ก็จะได้เป็น2360สูตร3ก็คือ6470สูตร4ก็คือ10123นี่คือหลักร้อยนะครับเด่นในงวดถัดไป งวดของวันที่2พฤษภานะครับ เรามาดูสิครับว่าเลขไหนในจำนวน4สูตรมันมีเหมือนกันมากที่สุดมันก็คือเลข0นะครับเด่นในหลักร้อยก็คือเลข0เพราะ0มันมีอยู่ถึง3สูตรนะครับ สูตร4สูตร3และสูตร2ลองลงมาก็คือ1 2 3 6 7เยอะไหมครับเยอะมากเลยเยอะมากเลยแต่ว่าไม่สามารถตัดตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับเพราะว่าเลขรองเข้ามา จำนวนของสูตรเท่ากันนะครับ เราไม่สามารถตัดออกได้เลย เรามาดูก่อนครับว่า2ตัวบนมีอะไรบ้างก็คือ5 3 5 1 5 2 5 5 4 3 4 1 4 2และ4 5 6 3 6 1 6 2และ6 5นะครับ เรามาจับเป็น3ตัวบน 3ตัวบน ดูนะครับ ก็ได้เป็น0 5 3 0 5 1 0 5 2 0 5 5 0 4 3 0 4 1 0 4 2 0 4 5 0 6 3 0 6 1 0 6 2และ0 6 5ในหลักร้อยของ0นะครับหลักร้อย0ต่อไปหลักร้อย1ก็คือ1 5 3 1 5 1 1 5 2 1 5 5 1 4 3 1 4 1 1 4 2 1 4 5 1 6 3 1 6 1 1 6 2และ1 6 5หลักร้อย เลข1นะครับหลักร้อย1ต่อมาหลักร้อย2นะครับ ก็ได้เป็น2 5 3 2 5 1 2 5 2 2 5 5 2 4 3 2 4 1 2 4 2 2 4 5 2 6 3 2 6 1 2 6 2 2 6 5ต่อไปหลักร้อย3นะครับ3 5 3 3 5 1 3 5 2 3 5 5 3 4 3 3 4 1 3 4 2 3 4 5 3 6 3 3 6 4 3 6 3 3 6 1 3 6 2 3 6 5ต่อมาหลักร้อยเลข6นะครับหลักร้อย6 6 5 3 6 5 1 6 5 2 6 5 5 6 4 3 6 4 1 6 4 2 6 4 5 6 6 3 6 6 1 6 6 2 6 6 5 7ต่อไปหลักร้อย7นะครับ7 5 3 7 5 1 7 5 2 7 5 5 7 4 3 7 4 1 7 4 2 7 4 5 7 6 3 7 6 1 7 6 2 7 6 5เรามารวมกันแล้วมันได้72ชุดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้มันได้ทั้งหมด72ตัวนะครับไม่ใช่ชุด72ตัว ให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกทีนะครับดูกันชัดๆเลย ก็ มันก็เยอะอีกแล้วครับมันก็เยอะ72สูตรนู่ก็36สูตรที่ผ่านมาก็คือ36 72เป็นร้อยแล้วครับเป็นร้อย แต่ผมยังไงก็ยังมีวิธีตัดนะครับก็ผมบอกแล้วว่าสูตรตัดของผมก็คือจะมีเลข งวดนี้ก็จะมีเลข0เลข9แล้วก็6นะครับ ชุดไหนที่มันมี0 9 6ผมเอาหมดแล้วครับ0 9 6ส่วนตัวที่มันไม่มีมันก็เป็นตัวรองนะครับ3ตัว รองลงมา ก็ถ้าหากว่าเราจะซื้อเลขอย่างเงี้ยก็คือ ขอให้ซื้อกันแบบน้อยๆนะครับ ลองดูสูตรก่อนว่าคุ้มกับสำหรับการลงทุนหรือเปล่า ซื้อทุกงวดถูกทุกงวดแต่ได้น้อยดีกว่าไหมครับดีกว่าไม่ถูกเลย มันได้น้อยกว่าแต่ว่ามันก็ ยังได้พอได้บ้างนิดๆหน่อยๆ เอาแค่ซื้อเพื่อพิสูจน์สูตรนะครับพิสูจน์สูตรว่า รวมทุกสูตรของผม มันจะเข้าจริงหรือไม่ เลขมันเยอะครับ เลขมันเยอะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเลขที่ผมเขียนออกมาแล้วสรุปเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมเขียนออกมาแล้วได้เยอะมากครับเยอะมาก แต่ผมก็จะมีวิธีการจับชุดเด่น ชุดเด่น ชุดรองเด่นแล้วก็ชุดกันนะครับเดี๋ยวผมจะแยกให้เพื่อนๆดู นะครับ เยอะจริงๆได้200กว่าตัวนะครับ แต่ว่ามันก็มีตัวซ้ำกันจาก234ตัวนะครับมันก็มีตัวซ้ำกันซึ่งเราสามารถตัดออกได้อีกนะครับ เลขมันซ้ำกันในแต่ละสูตรมันก็มีนะครับมันก็มี แล้วจะมีตัวเด่นอีกครับมันมีตัวเด่นที่ว่าผมก็ มาเอาของอาจารย์ท่านอื่นมาเป็นแนวทางอีกนะครับมันจะมีวิธีการคิดสูตรเด่นสุดสูตรเด่นรองและสูตรกันนะครับ ส่วน2ตัวบนนะครับเพื่อนๆงวดนี้อาจารย์ให้มา2ตัวนะครับลองดูก่อนว่าสูตรของอาจารย์2ตัวบนจะเข้ามาไหมครับให้มาแบบตรงๆนะครับแค่2ตัว สำหรับไม่ใช่2ตัวบนนะครับโทษทีก็คือ2ตัวล่างนะครับอาจารย์ให้มาคือ2ตัวล่างแบบตรงๆลองดูสิครับว่า งวดถัดไป2ตัวล่างของอาจารย์ที่ให้มาจะเข้าหรือไม่นะครับหากงวด ถัดไปเข้านะครับอาจารย์จะให้สูตรมาคิดเองเลยนะครับให้ผมมาแล้วผมจะมาแสดงให้เพื่อนๆดูว่า2ตัวล่างการคิดสูตรของอาจารย์คิดยังไงนะครับ มาดูครับ จำไว้ก่อนนะครับสูตรนี้ นะครับสูตรนี้2ตัวสำหรับสูตรนี้นะครับ53 51 52 55 43 41 42 45 63 61 62และ65นะครับ ส่วนหลักร้อยที่เด่นก็คือ0 1 2 3 6 7นะครับ งวดถัดไปงวดของวันที่2พฤษภาคม ปี2559เรามาดูกันว่า ชุดนี้จะมาหรือเปล่า ขอบคุณครับเดี๋ยวก็มาต่อกัน ในสูตรรวมทุกสูตรที่ผมมีนะครับขอบคุณครับ